ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สี่ราศีร่ำรวยเงินทอง ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีราศีไหนกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีเมษ โชคดีมาเยือน ในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะการงาน มีโอกาสก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ค้าขายอะไรจะได้กำไรดี ส่งผลทำให้การเงินดี มีโอกาสรับทรัพย์ในเต็มที่ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุน ดวงดีโดยเฉพาะเรื่องการเงิน มีโอกาสได้เงินก้อน หากวางเงินหรือผลประโยชน์ใด จะได้สมใจปรารถนา แถมจะได้โชคลาภทั้งในรูปแบบของเงินทอง และสิ่งของ จะได้มาแบบเหนือความคาดหมายค่ะ ชาวราศีกัน ดวงชะตาดี เงินทองมาเต็มที่ ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ ฐานะการเงินดีขึ้น มีข่าวดีเรื่องเงิน เข้ามาทำให้ชื่นใจ แต่เงินก้อนใหญ่มาก จะมาทำให้คุณได้ชื่นใจในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีมีน ชีวิตวุ่นวายหน่อย แต่พอมองไปที่กระเป๋าสตางค์แล้วก็ชื่นใจ เพราะพบเงินจำนวนมากอยู่ในกระเป๋า แถมมีโอกาสได้ของขวัญของฝากของรางวัล และโชคลาภอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ